สวัสดีครับไอเจตบัญชีสวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้มาร่วมกิจกรรมนะครับ ผมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะครับ ปล่อยปลานะครับ จัดโดยสำนักงานประมงจังหวัดมุกดาหารนะครับ อยู่ที่ห้วยกอกนะครับ บ้านหนองไผ่นะครับหนองไผ่อำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศนะครับ ผมอันนี้คือสระที่จะมาปล่อยปลาในวันนี้นะครับนี่ครับคือสระบริเวณรอบสระนะครับ อันนี้คือสระน้ำนะครับสระน้ำที่เราจะมาทำการปล่อยปลาในวันนี้นะครับ ประธานในพิธีปล่อยปลาคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะครับ เป็นประธานในวันนี้ก็มีประชาชนแล้วก็หน่วยงานราชการประชาชนในท้องที่ก็มาร่วมพิธีในการปล่อยปลาเฉลิมพระเกียรติในวันนี้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศสระน้ำนะครับสระน้ำห้วยไผ่นะครับนะครับสระน้ำนี้น่าจะลึกประมาณสามเมตรนะครับ สอบถามผู้นำตำบลนะครับ เรียบร้อยแล้วครับสามเมตรนะครับสระที่แห่งนี้นะครับ สภาพภูมิอากาศนี้ร่มรื่นนะครับร่มรื่นร่มเย็นนะครับล้อมด้วยรอบสระล้อมรอบล้อมรอบด้วยต้นไม้นะครับบรรยากาศ